เรียนอาจารย์ที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ วันนี้มาพบกับพวกเราในการบรรยายคลิปวิดีโอ The Magic of Sea Fan กัลปังหาและเรื่องลึกลับ พวกเรามาจากคณะวิทยาศาสตร์ ภาควิชาวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อม โดยมีสมาชิกดังนี้ค่ะ 1. นางสาวประวันวันสงวนพันธ์ 2. นางสาวปางวิไลขอบปี 3. นางสาวพัชรพรกาดทิพย์ และ 4. นางสาวปณิดาสุโขบล
ต่อไปเราไปทำความรู้จักกับกัลปังหากันเลยค่ะ
ข้อมูลทั่วไปของกัลปังหา กัลปังหาเป็นสัตว์ทะเลที่ไม่มีกระดูกสันหลัง ที่อาศัยอยู่ร่วมกันเป็นกลุ่มก้อน จัดอยู่ในกลุ่มเดียวกับปะการัง แต่ถูกแยกออกมาเป็นซับคลาส ออกโทคอรัลเลีย ซึ่งมีสมมาตรของร่างกายแบบรัศมี สาเหตุที่มีชื่อในภาษาอังกฤษว่าซีแฟน เป็นเพราะว่ากัลปังหานั้นเกาะกลุ่มกัน แล้วมีลักษณะรูปทรงคล้ายกับพัดที่กางออก นอกจากนี้ก็ยังมีกัลปังหาอีกหลากหลายรูปทรง เช่น มีลักษณะเป็นเส้นยาวเส้นเดียว ลักษณะเหมือนแส้ เรียกว่าแส้ทะเล มีลักษณะเป็นเส้นเรียงกันแบบหวี เรียกว่าหวีทะเล และสีสันของกัลปังหาก็จะมีความหลากหลายแตกต่างกันออกไป ตั้งแต่สีเหลือง สีส้ม สีแดง สีม่วง และสีขาว กัลปังหาพัดขนาดใหญ่ๆ บางต้นนั้นก็มีขนาดความกว้างมากถึง 2 เมตร และมีความสูงได้ถึง 3 เมตร และส่วนใหญ่ก็จะมีสีเหลืองส้ม ทำให้สามารถมองเห็นโดดเด่นตั้งแต่ในระยะไกล เป็นเพราะว่าใต้ท้องทะเลนั้นยิ่งลึกลงไปสีสันก็จะยิ่งถูกดูดกลืน โดยเฉพาะสีแดงจะถูกดูดกลืนไปมากที่สุด สีเหลืองนั้นจะถูกดูดกลืนน้อยกว่า จึงทำให้สามารถมองเห็นได้อย่างเด่นชัด และโครงสร้างของกัลปังหานั้นก็ยิ่งดูเหมือนต้นไม้มากขึ้นไปอีก เพราะมีแกนกลางหลักขนาดใหญ่คล้ายลำต้น มีกิ่งก้านสาขาแตกแขนงแยกออกไป มีช่อคล้ายกลีบดอกขนาดเล็กๆมากมาย เต็มไปหมดทั่วทุกกิ่งก้าน นอกเหนือจากรูปร่างลักษณะภายนอกที่แตกต่างจากปะการังแข็งแล้ว ตัวของกัลปังหาแต่ละตัวนั้นจะมีหนวดหรือที่เรียกว่า เทนทาเคิล มีทั้งหมด 8 เส้น ในขณะที่ปะการังแข็งแต่ละตัวจะมีหนวดเพียง 6 เส้น หนวดเหล่านี้มีลักษณะคล้ายขนนก ทำหน้าที่ดักกรองสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กที่ล่องลอยอยู่ในน้ำ แล้วนำมากินเป็นอาหาร บริเวณหนวดของมันยังมีเข็มพิษที่คอยช่วยในการจับเหยื่อจำพวกแพลงก์ตอนสัตว์อีกด้วย แหล่งที่อยู่อาศัย โครงสร้างของกัลปังหาจะมีลักษณะที่แข็งคล้ายกับหินปูนที่ยื่นออกมาเป็นแพเหมือนกับกิ่งไม้ จึงถูกจัดให้อยู่ในประเภทปะการังอ่อน โดยถิ่นที่อยู่อาศัยของกัลปังหาจะพบเจอได้ตามแนวหน้าผาใต้ท้องทะเล หรืออยู่ตามพื้นทะเลในที่โล่ง ในระดับน้ำที่ค่อนข้างลึก และบริเวณที่มีกระแสน้ำไหลผ่านค่อนข้างแรง ลักษณะการกินอาหารของกัลปังหา เนื่องจากกัลปังหาเป็นสัตว์ทะเลที่มีโครงสร้างยึดติดอยู่กับที่ ไม่สามารถเคลื่อนที่ไปไหนได้ จึงทำให้ต้องมีลักษณะรูปร่างที่สามารถจับอาหารได้ โดยรูปร่างที่เป็นแผ่นคล้ายพัด จะช่วยในการดักจับอาหารต่างๆที่ลอยมากับน้ำ รวมถึงต้องอยู่อาศัยและเจริญเติบโตในบริเวณที่มีกระแสน้ำพัดแรงไหลผ่าน เพื่อให้กระแสน้ำเป็นผู้พัดพาเอาอาหารที่เป็นแพลงก์ตอนสัตว์ขนาดเล็กๆล่องลอยมาให้กัลปังหาจับกิน โดยในช่วงที่น้ำนิ่งกัลปังหาก็จะหุบแขนหรือหนวดทั้ง8ไว้ เราจึงดูเหมือนว่ากัลปังหาเป็นต้นไม้ที่มีแต่กิ่ง เหมือนต้นไม้ที่ทิ้งใบเหี่ยวเฉา แต่เมื่อมีกระแสน้ำไหลพัดผ่าน กัลปังหาก็จะกางหนวดกางแขนผลิบานออกจากโครงสร้าง เพื่อใช้หนวดจับกินอาหารที่ล่องลอยมากับกระแสน้ำ กัลปังหาสามารถสืบพันธุ์ได้ทั้งแบบอาศัยเพศและไม่อาศัยเพศ เช่นเดียวกันกับปะการัง การสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศเป็นการผสมระหว่างเซลล์สืบพันธุ์ของเพศผู้และเซลล์สืบพันธุ์ของเพศเมียที่มาจากต่างโคโลนีกัน โดยที่แต่ละโคโลนีของกัลปังหาส่วนใหญ่จะมีเซลล์สืบพันธุ์เพียงเพศใดเพศหนึ่งเท่านั้น ส่วนการสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศ จะใช้วิธีการแตกหน่อหรือการแยกออกจากกันค่ะ ประโยชน์ของกัลปังหา กัลปังหามีประโยชน์มากมาย โดยเฉพาะการทำหน้าที่เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยให้กับสัตว์ทะเลขนาดเล็กหลายชนิด เช่น ดาวเปราะ หอยเบี้ย ปู หรือกุ้ง ซึ่งจะมาเกาะติดอยู่ตามกิ่งก้านของกัลปังหาเป็นจำนวนมาก นอกจากนั้นแล้ว การที่กัลปังหามีรูปร่างและสีสันที่สวยงาม จึงเป็นที่นิยมในการนำมาประดับตู้ปลา และนำมาใช้เป็นเครื่องประดับตกแต่งบ้าน หรือแม้กระทั่งนำส่วนที่เป็นแกนในสีดำ นำมาทำเป็นเครื่องรางของขลัง จัดเป็นของที่มีพลังในตัว แก้คุณไสยมนต์ดำ ขับไล่สิ่งชั่วร้าย หรือกันภูตผีปีศาจได้ นอกจากนี้ชาวจีนโบราณยังมีความเชื่อว่ากัลปังหาเป็นสมุนไพรที่มีคุณค่าอย่างยิ่งอีกด้วย
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม กัลปังหา มีรูปร่างและสีสันที่สวยงาม จึงเกิดค่านิยมที่ผิดๆ หรือการรู้เท่าไม่ถึงการในอดีต เช่น นำมาประดับตู้ปลา นำมาใช้ตกแต่งบ้าน หรือแม้กระทั่งการนำส่วนที่เป็นแกนในสีดำมาทำเป็นเครื่องรางของขลัง ชาวจีนโบราณมีความเชื่อว่ากัลปังหาเป็นสมุนไพรที่มีสรรพคุณเป็นเลิศ แต่ในปัจจุบันยังไม่มีงานวิชาการใดที่บ่งบอกว่ากัลปังหามีสรรพคุณที่ใช้ในการรักษาโรคได้จริง ตามความเชื่อกัลปังหามีลักษณะพิเศษอย่างหนึ่ง คือ เมื่ออยู่ในน้ำจะมีลักษณะอ่อนนุ่ม แต่ถ้านำขึ้นมาบนบก เมื่อตายแล้วจะมีลักษณะแข็งเหมือนหิน มีความเชื่อมาแต่โบราณว่าเป็นของที่มีพลังอำนาจอยู่ในตัว ถึงแม้ยังไม่ได้ทำพิธีปลุกเสกก็ตาม เหมือนกับงาช้าง เขี้ยวเสือ ที่มีฤทธิ์อยู่ในตัว แต่ถ้านำมาทำเป็นเครื่องรางของขลัง และทำพิธีปลุกเสก ก็จะเพิ่มความขลังมากยิ่งขึ้น ในสมัยก่อน ชาวเผ่ามายาวีใช้ทำเป็นเครื่องรางและเครื่องประดับติดตัว ใช้กินแก้ยาสั่งได้ โดยการนำไปฝนและผสมกับน้ำมะนาว เมื่อกินเข้าไปจะทำให้อาเจียนออกมา คำว่ากัลปังหาออกเสียงคล้ายกับคำว่า กันปัญหา บางคนจึงถือเอาเคล็ดนี้ว่ากัลปังหาสามารถนำมาใช้กันปัญหาต่างๆได้ สามารถป้องกันคุณไสยได้ เรียกโชคลาภ ป้องกันอันตรายจากภูตผีปีศาจได้ โดยเฉพาะผีพราย ในส่วนความเชื่อทางเครื่องรางของขลัง ส่วนมากมักจะนำกัลปังหามาทำเป็นกำไลหรือสร้อยคอ ประเภทของกัลปังหาที่นิยมนำมาทำเป็นเครื่องรางของขลัง แบ่งได้ดังนี้ คือ 1. กัลปังหาดำ หาได้ไม่ยาก ราคาขึ้นอยู่กับขนาดและความสวยงาม 2. กัลปังหาทองคำ หายาก ราคาขึ้นอยู่กับขนาดและความสวยงามเช่นกัน 3. กัลปังหาแดง ของแท้สีจะออกซีด เนื้อหยาบ ไม่สวย หาได้ยากเช่นเดียวกัน 4. กัลปังหาขาว หายากที่สุด ในปัจจุบัน กัลปังหาที่พบมากส่วนใหญ่จะเป็นกัลปังหาดำ กัลปังหาดำ กัลปังหาทองคำ และกัลปังหาขาว จะมีอิทธิคุณเด่นในด้านเมตตามหานิยม โชคลาภเงินทอง คงกระพัน เจริญรุ่งเรืองทางด้านการค้า กัลปังหาแดง อิทธิคุณจะเด่นในด้านเมตตามหานิยม คงกระพัน และเตือนภัย นอกจากนี้ยังมีเรื่องเล่าในด้านของพระพุทธศาสนาคือ ในสมัยพระเจ้าอโศกมหาราช มีการสังคายนาพระไตรปิฎกเกิดขึ้น ซึ่งในสมัยนั้นพระเจ้าอโศกต้องการจะสังคายนาพระไตรปิฎกให้ถูกต้องเพื่อเผยแพร่พระพุทธศาสนาให้กว้างขวางออกไป แต่พระเจ้าอโศกเกรงว่าพญามารซึ่งเคยรบกวนพระพุทธเจ้ามาตั้งแต่สมัยพระพุทธกาลจะมาสร้างความวุ่นวายทำลายพิธีการสังคายนาพระไตรปิฎกในครั้งนี้ จึงได้พูดคุยกับพระมหาเถระทั้งหลายว่า จะทำอย่างไรถึงจะป้องกันพญามารไม่ให้มารบกวนพิธีครั้งนี้ได้ พระมหาเถระทั้งหลาย จึงบอกว่ามีอยู่องค์เดียวเท่านั้นที่จะสามารถทำได้ก็คือ พระอุปคุต ซึ่งเป็นพระอรหันต์ผู้ทรงมีอิทธิฤทธิ์สูงส่ง โดยท่านจำพรรษาอยู่ใต้ทะเลเพียงลำพัง โดยพระอุปคุตได้นำพญามารทั้งหลายที่เป็นอุปสรรคต่อการสังคายนาพระไตรปิฎกในครั้งนี้ ไปขังไว้ใต้ทะเลลึก แล้วปิดกั้นไว้ด้วยกัลปังหา ซึ่งเชื่อกันว่าสามารถกันภูตผีปีศาจได้ หากใครคิดว่าจะหากัลปังหามาไว้ครอบครอง ควรพิจารณาใหม่อีกครั้ง เนื่องจากกัลปังหาเป็นสัตว์คุ้มครอง และกัลปังหายังเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์ทะเลขนาดเล็กอีกด้วย
การทำลาย
แนวปะการังและกัลปังหามีความสำคัญแล้วก็มีประโยชน์มากมายนะคะ มีทั้งต่อระบบนิเวศธรรมชาติแล้วก็ต่อมนุษย์ โดยในธรรมชาตินะคะ เศษปะการังเมื่อแตกหักก็จะผุกร่อนกลายเป็นเม็ดเล็กๆ ซึ่งจะช่วยสร้างเป็นเม็ดทรายให้แก่ชายหาดค่ะ ส่วนแนวปะการังนะคะ ก็เปรียบเสมือนแนวกำแพงธรรมชาติที่ช่วยลดแรงปะทะของกระแสน้ำ คลื่นแล้วก็ลม ป้องกันการกัดเซาะของชายหาด และการพังทลายของชายฝั่ง รวมทั้งยังเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยที่หลบภัย แล้วก็เป็นแหล่งอาหารของสัตว์น้ำ เป็นแหล่งวางไข่และเลี้ยงตัวอ่อนของสัตว์น้ำค่ะ สำหรับประโยชน์ต่อมนุษย์นะคะ ก็คือแนวปะการังเป็นแหล่งอาหารที่สำคัญของมนุษย์ค่ะ ซึ่งความสวยงามของแนวปะการังเนี่ยยังดึงดูดให้นักท่องเที่ยว เข้ามาเที่ยวชมเป็นแหล่งท่องเที่ยวทำให้เกิดอาชีพเกิดการสร้างงานและรายได้ให้แก่คนในท้องถิ่นแล้วก็ประเทศค่ะ รวมทั้งยังเป็นแหล่งยารักษาโรคและแหล่งศึกษาวิจัยค้นคว้าทางทะเลที่สำคัญนะคะ ดังนั้นนะคะ เราก็จะมายกตัวอย่างสาเหตุที่ปะการังถูกทำลายด้วยฝีมือมนุษย์ค่ะ ลำดับแรกนะคะก็คือการเก็บแล้วก็หักปะการังเพื่อนำไปเป็นของที่ระลึกค่ะ ซึ่งกิ่งก้างเล็กๆที่เราหักออกมาเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาสร้างถึง100 ปีเลยนะคะ ซึ่งตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าเนี่ยก็กำหนดให้กัลปังหาเป็นสัตว์ป่าคุ้มครอง ห้ามมีไว้เพื่อครอบครองหรือเพื่อการค้าค่ะ ซึ่งอาจจะต้องมีความผิด โทษปรับไม่เกิน 20,000 บาท หรือว่าจำคุกไม่เกิน 1 ปีทั้งจำทั้งปรับ ลำดับต่อมานะคะ ก็คือการทิ้งสมอเรือหรือว่าการทำประมงในแนวปะการังค่ะ เพราะว่า สมอเรือเนี่ยจะลงไปกระแทกแล้วก็ขูดแนวปะการังทำให้ทำลายปะการังแตกหักเป็นแนวยาวค่ะ ต่อมานะคะก็คือการปลดปล่อยหรือทิ้งน้ำเสียจากโรงงานอุตสาหกรรม หรือน้ำทิ้งจากชุมชนลงทะเลค่ะ มันจะทำให้ปะการังตาย เพราะว่าปะการังเนี่ยจะ ต้องมีชีวิตอยู่ได้ในบริเวณที่น้ำทะเลใส มีแสงแดดส่องถึงแล้วก็สะอาดค่ะ อีกหนึ่งสาเหตุที่สำคัญนะคะ ก็คือการก่อสร้างบริเวณชายหาด อย่างเช่น การเปิดหน้าดินเพื่อสร้างถนน การก่อสร้างอาคารหรือโครงการต่างๆ การถมทะเลเพื่อสร้างเป็นพื้นที่ มันจะทำให้เป็นการทำลายพื้นที่ทะเลออกนะคะ แล้วก็ทำให้ตะกอนดินไหลลงสู่ทะเล ทำให้น้ำทะเลขุ่นขึ้น รวมถึงตะกอนเนี่ยก็สามารถตกทับลงบนแนวปะการัง ทำให้ปะการังตายได้นะคะ จากในคลิปวิดีโอเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นการ ภาพระยะเวลา 32 ปี ในการก่อสร้างท่าเรือแหลมฉบังค่ะ แล้วก็จะเห็นได้เลยนะคะ ว่ามีการถมพื้นที่เพื่อสร้างเป็นท่าเรือลุกล้ำเข้ามาในทะเลค่ะ ก็จะเป็นการทำลายแนวปะการังอย่างหนึ่งนะคะ ลำดับต่อมานะคะ ก็คือการทิ้งขยะลงสู่ทะเลโดยไม่ระวัง มันก็มีทั้งขวดแก้วกระป๋องถุงพลาสติกต่างๆเนี่ย มันก็จะลงไปทำลายแนวปะการังอยู่เสมอนะคะ อย่างเช่นการไปบดบังพื้นที่ของปะการัง หรือว่า ลงไปกระแทกทำให้แตกหักเสียหายค่ะ อีกหนึ่งสาเหตุที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ก็คือภาวะโลกร้อนค่ะ ซึ่งภาวะโลกร้อนเนี่ยเราก็จะทำให้อุณหภูมิของน้ำทะเลเนี่ยพุ่งสูงขึ้น ถึงแม้ว่าจะสูงขึ้นในระยะแค่ 1 องศา แต่ว่าก็มีผลกระทบต่อปะการังอย่างมากค่ะ จากคลิปวิดีโอนะคะ ก็จะเป็นการ ตายของปะการัง ในระยะเวลาเพียง 2 เดือนค่ะ
ให้คงสภาพความสมบูรณ์สวยงามตลอดไป โดยร่วมใจกันหลีกเลี่ยงการกระทำที่จะเป็นการทำลายได้ดังนี้ 1. เป็นนักท่องเที่ยวที่ดี ว่ายน้ำดูปะการังและกัลปังหาด้วยความระมัดระวัง ไม่เดินหรือเหยียบย่ำ 2. ไม่เก็บ ไม่ซื้อ ไม่ขายปะการังและกัลปังหาเป็นของที่ระลึก 3. ไม่ทำการประมงที่ทำลายแนวปะการังและกัลปังหา 4. เมื่อพบคนใกล้ชิดกระทำผิด ควรให้คำแนะนำที่ถูกต้อง และแนะนำให้นักท่องเที่ยวให้ช่วยกันอนุรักษ์ปะการังและกัลปังหา 5. เป็นนายท้ายเรือที่ดี ผูกเรือกับทุ่นแทนการทิ้งสมอ 6. ไม่ทิ้งขยะ ถุงพลาสติก กล่องโฟม ลงทะเล และ 7. งดเว้นการปล่อยน้ำเสียและทิ้งสิ่งปฏิกูลลงทะเลค่ะ นอกจากนี้การดำเนินกิจกรรมใดๆ เช่น การตัดถนน การปรับหน้าดิน การสร้างสิ่งปลูกสร้างต่างๆ เช่น การสร้างท่าเรือ การตั้งโรงงาน โรงแรม หรือพัฒนาอื่นๆ บริเวณชายฝั่งทะเล ควรคำนึงถึงผลกระทบที่เกิดจากแนวปะการัง และหามาตรการป้องกันผลกระทบที่จะเกิดขึ้นอย่างรอบคอบ และสุดท้ายการอนุรักษ์กัลปังหาเพื่อให้อยู่คู่กับทะเล เป็นแหล่งอาศัยของปลาและสัตว์ทะเลขนาดเล็กอีกวิธีหนึ่งคือ การเริ่มดูแลและขยายพันธุ์กัลปังหา ซึ่งมีสีสันสวยงาม โดยการตัดแยกกัลปังหาที่ขึ้นเกาะกระชังเลี้ยงปลา แล้วนำไปผูกเชือก โดยนำปลายเชือกมาผูกไว้กับกระชัง เพื่อให้ตัวกัลปังหาลอยอยู่ในทะเล เมื่อต้นกัลปังหาขนาดประมาณ 1 ฟุต หรืออายุประมาณ 2-3 ปี ก็จะนำไปผูกไว้กับโขดหิน เพื่อให้โตเองตามธรรมชาติ ซึ่งพบว่าสามารถเติบโตได้ดีและมีปลาชนิดต่างๆ เข้ามาอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก ในหน้านี้จะเป็นข่าวเกี่ยวกับการอนุรักษ์กัลปังหา จากภาพเป็นข่าวจากไทยรัฐออนไลน์ ปี 2560 หัวข้อข่าวคือ เพิ่มแนวปะการัง ดำน้ำวางกัลปังหาเกาะไม้ท่อน เป็นโครงการย้ายปลูกกัลปังหาโดยการมีส่วนร่วม ซึ่งสำนักงานบริหารจัดการทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งที่ 6 จัดขึ้น เพื่อนำกัลปังหาที่เพาะขยายพันธุ์ไว้ ลงไปปลูกยังพื้นที่เกาะไม้ท่อน อำเภอเมือง จังหวัดภูเก็ต โดยตัวแทนอาสาสมัครนักดำน้ำ ทั้งภาครัฐและเอกชนจำนวน 30 คน ทำหน้าที่ขนย้ายและปลูกจำนวน 250 ต้น โดยจะนำต้นกัลปังหาผูกยึดติดกับแท่งปะการังเทียมในกองปะการังเทียม เพื่อให้ต้นกัลปังหาเจริญเติบโตและเกาะติดแท่งปะการังเทียม เป็นแหล่งอาศัยของสัตว์ทะเล ซึ่งต้นกัลปังหาที่นำไปปลูกนั้นเป็นต้นขนาดประมาณ 1 ปี ซึ่งเจ้าหน้าที่ได้นำกิ่งพันธุ์มาจากหลายพื้นที่ ทั้งท่าเรือและโป๊ะที่มีการรื้อก่อสร้างใหม่ในจังหวัด โดยนำมาทำการเพาะขยายพันธุ์ไว้บริเวณหน้าท่าเทียบเรือ และทำการดูแลจนพร้อมสำหรับนำไปเพาะปลูกค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ได้ฟังเรื่องราวของกัลปังหาตั้งแต่เริ่มต้นในส่วนของข้อมูลทั่วไป เรื่องลึกลับ การทำลาย และจนมาถึงส่วนสุดท้าย การอนุรักษ์ คงทำให้เพื่อนๆ ได้รู้จักและเรียนรู้เกี่ยวกับกัลปังหาเพิ่มมากขึ้น ดังนั้นพวกเราจึงอยากเป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียง เชิญชวนเพื่อนๆ ร่วมช่วยกันในการปกป้อง ดูแล อนุรักษ์ทรัพยากรทางท้องทะเลที่ไม่ใช่แค่ปะการังและกัลปังหาค่ะ ในหน้านี้ก็จะเป็นแหล่งสืบค้นข้อมูลของกลุ่มพวกเราค่ะ และสุดท้ายนี้กลุ่มของพวกเรา The Magic of Sea Fan กัลปังหาและเรื่องลึกลับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ